สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือ2จากร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถไถคันนี้ค่ะ มาอัปเดตค่ะเพิ่งเข้าใหม่ค่ะคูโบต้า LC018 คันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี 63 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ส่งฟรี 1,000 กิโลค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะมาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี 63 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้น มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ ทางร้านเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ เข้าบ้านสวยๆค่ะ ส่วนยางหน้านะคะ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองข้างค่ะ เก็บสีเก็บสวยให้ใหม่ค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง 8 เกียร์ค่ะ เข้าบ้านสวยๆนะคะ ค่ะ ส่วนเบาะค่ะ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทางร้านเก็บสีเก็บสวยให้ใหม่ค่ะ ค่ะ ส่วนยางหลังค่ะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ค่ะ ส่วนฐานหลังค่ะ ทางร้านก็เก็บสีเก็บสวยให้ใหม่ค่ะ ฐาน6 ใบ 22ค่ะ ฐานตาช้างค่ะ เข้าบ้านสวยๆนะคะ ข้างหลังไม่รั่วไม่ซึมค่ะ PTO ใช้งานได้ปกติค่ะ รถสภาพพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ สามารถมาชมรถได้ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษได้ค่ะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ค่ะหลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เข้าบ้านสวยๆค่ะ 40 แรงค่ะ ชั่วโมงการใช้งานของรถคันนี้ค่ะ 3,020 ชั่วโมงค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ค่ะรถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ท่อใหม่จากทางร้านค่ะ ค่ะมาดูตัวเครื่องกันค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะสตาร์ทติดง่ายค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เครื่องเดิมปั๊มเดิมค่ะ ค่ะมาทดสอบการใช้งานกันคร่าวๆค่ะ ค่ะรถคันนี้สตาร์ทติดง่ายค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี 63 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยทั้งคันค่ะ ราคาเพียง 345,000 บาทค่ะ ส่งฟรี 1,000 กิโลค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ 0816004753 ค่ะ ร้านเราร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะ ร้านเราติดถนนใหญ่สี่เลนค่ะ เส้นกันทลงกันทะลักค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นร้านเดิมค่ะ และฝั่งที่รีวิวเป็นร้านใหม่ค่ะ และร้านเราก็มีรถไถหลายรุ่นหลายรายการค่ะ มีคูโบต้ายันมาอิสกิและแม็กซี่ค่ะ แล้วก็มีเครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรค่ะ มีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าพรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ